น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อะนีฆา แชนเนล วันนี้จะนำคุณผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อ เงินไหลมาไม่ขาดสาย ต้องมีเจ็ดสิ่งของนำโชค ควรพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้เพื่อเรียกทรัพย์ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอะนีฆา แชนเนลด้วยนะครับ กระเป๋าสตางค์เป็นสิ่งหนึ่งที่แทบทุกคนที่ต้องพกติดตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าถืออื่นๆ ความเชื่อเรื่องสิ่งของนำโชค ที่ควรพกไว้ในกระเป๋าสตางค์เป็นความเชื่อของคนไทย และในหลายๆประเทศทั่วโลกมาอย่างยาวนานแล้วครับ เพราะมีความเชื่อที่ว่าช่วยเสริมเรื่องการเงิน ดูดทรัพย์ให้ไหลมาเทมา และช่วยไม่ให้เงินทองไหลออกไปได้ สิ่งของเหล่านั้นมีอะไรกันบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ เจ็ดสิ่งของนำโชคที่เราควรพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ หนึ่ง เหรียญโบราณ ถ้าอยากจะเรียกเงินเรียกทรัพย์ ให้ตบเท้าพากันเข้ากระเป๋าสตางค์แบบไม่ขาดสาย สิ่งของนำโชคที่ช่วยเสริมโชคลาภด้านการเงินที่หาได้อย่างง่ายมากๆ อย่างแรกก็คือเหรียญโบราณครับ นั่นก็เพราะว่าเหรียญเงินโบราณ เป็นเหรียญเงินที่ใช้ซื้อขาย แลกเปลี่ยน จับจ่ายใช้สอย มาเป็นเวลายาวนาน นับเวลาหลายปี มีความเชื่อกันว่า เหรียญยิ่งเก่ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ พอพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ ก็จะช่วยเสริมดวง ด้านการเงิน ให้คล่องตัว มีเงินไหลเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่ขาดสาย แถมยังช่วยดูดความโชคดี ให้ไหลเข้าตัวได้อีกต่างหาก ใครที่กำลังกลุ้มใจเรื่องการเงิน ลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ สอง เครื่องรางสีทอง หรือสีเงิน เคยสังเกตเห็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่าว่า พวกเครื่องรางจีน ส่วนใหญ่จะมีลักษณะมักเป็นสีเหลืองทอง หรือสีเงินกันทั้งนั้น นั่นก็เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าทั้งสองสีนี้เป็นสีมงคลที่แสดงถึงความรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ แล้วยังช่วยเสริมโชคลาภให้ชีวิตปังแบบสุดๆด้วย แล้วใครที่อยากจะเสริมดวงด้านการเงิน หรือเปิดทางเรียกทรัพย์เข้าหาตัว ก็ให้ลองหาเครื่องรางสีทองเหลือง หรือสีเงิน พกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ตลอดเวลา โดยสามารถเลือกได้ตามความชอบ หรือความสะดวกได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางชิ้นเล็ก หรือว่าชิ้นใหญ่ ก็ช่วยหนุนเรื่องการเงินได้ดีทั้งนั้น สาม ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปด จะมีสิ่งไหน เหมาะที่จะใส่ในกระเป๋าสตางค์ได้มากกว่าธนบัตร ซึ่งเราก็มั่นใจว่าทุกคนก็จะมีธนบัตรติดกระเป๋าสตางค์กันทั้งนั้น แต่จะเป็นแบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อย แบงค์พัน ก็ขึ้นอยู่กับสถานะทางการเงินในช่วงนั้น แต่ถ้าใครอยากจะมีเงินเก็บ หรือมีเงินไหลเข้ากระเป๋าสตางค์มากกว่าที่หยิบออกไปใช้จ่าย ก็แนะนำว่าให้เก็บธนบัตรที่มีเลขลงท้ายด้วยเลขแปด ใส่ในกระเป๋าสตางค์เอาไว้ เพราะมีความเชื่อว่าเลขแปดนั้นเป็นเลขมงคลที่จะช่วยเรื่องความมั่นคง มั่งคั่ง และหนุนนำเรื่องการเงิน ให้มีกินมีใช้อยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าจะให้ดีก็อย่าลืมพับธนบัตรที่มีเลขแปดเก็บไว้ แยกไว้อีกช่องของกระเป๋าสตางค์นะครับ จะได้ไม่เผลอหยิบปนกับเงินที่ได้ใช้จ่าย เดี๋ยวโชคดีจะหายวับไป ไปอยู่กับคนอื่นแทนนะครับ สี่ หินสีดำหรือสีเขียว ในการเสริมดวง เสริมโชคลาภ เรียกความโชคดีเข้าหาตัว นอกจากจะใช้วิธีหมั่นทำบุญ หรือบูชาเครื่องรางของขลังแล้ว เรายังสามารถพึ่งพลังของหินนำโชคได้เหมือนกันครับ เพราะว่าหินแต่ละสีก็มีคุณสมบัติช่วยเสริมโชคลาภในด้านที่แตกต่างกันออกไป ที่สำคัญหินยังเป็นตัวแทนของธาตุดิน ที่แสดงถึงความมั่นคงอีกต่างหาก แล้วถ้าอยากจะเสริมดวงทางด้านการเงินให้ปังแบบสุดๆ แบบหยุดไม่อยู่ ก็แนะนำให้เราพกหินสีดำหรือสีเขียว ใส่ในกระเป๋าสตางค์เอาไว้ ก็ช่วยหนุนนำในเรื่องของการเงินได้ แล้วก็อย่าลืมเลือกหินนำโชค ขนาดพอดีพอดี ไม่ใช้ขนาดใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวกระเป๋าสตางค์จะฉีกไปเสียก่อน ห้า ข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด ขอบอกก่อนเลยว่า ข้าวเป็นอาหารหลักที่สำคัญมากๆ ของคนไทย และคนอื่นอีกหลายประเทศทั่วโลกครับ แบบนี้ข้าวเลยสามารถสื่อความหมายถึงแบบชีวิตที่ดี และมีความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า หากเก็บข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ดไว้ในกระเป๋าสตางค์จะช่วยลดการจับจ่ายใช้สอยออกไป และช่วยดึงดูดทรัพย์เงินทองเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้น คนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นเป็นคนช็อปเก่ง เปย์เก่ง ใช้เงินตามใจตัวเองอยู่บ่อยๆแล้ว ก็อาจจะนำนำข้าวสารใส่ซองหรือใส่ถุงเล็กๆ แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูครับ วิธีนี้อาจจะช่วยให้คุณมีเงินเก็บบ้างก็ได้ หก แม่เหล็กดูดทรัพย์ ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่เหมือนกัน ที่ต้องหยิบเงินออกไปใช้จ่ายเยอะแยะเต็มไปหมด ไหนจะค่าโดยสาร ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายอิปาถะอีกมากมาย การที่จะเก็บเงินไว้กับตัว แบบที่ไม่ควักออกไปจ่ายเลย ก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ถ้าอยากจะเสริมดวงเรื่องของการเงิน ให้มีใช้แบบไม่ขัดสน ก็ลองพกแม่เหล็กเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ดู เพราะมีความเชื่อว่าแม่เหล็กนั้นจะช่วยดึงดูดเงินที่ใช้จ่ายออกไป ให้มีเงินก้อนใหม่ กลับเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ใช้เงินไปเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินกลับมาเท่านั้น หรืออาจจะมากกว่าเดิมก็เป็นได้ครับ และ เจ็ด กระจกพกพาอันเล็กๆ การที่เราพกกระจกพกพาเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เป็นอีกหนึ่งทริคที่ช่วยเสริมดวงทางด้านการเงิน และส่งเสริมโชคลาภได้ด้วยเหมือนกัน โดยเราแนะนำให้ลองหากระจกทรงกลม ขนาดพกพาอันเล็กๆ เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ากระจกอันนั้นต้องไม่แตกหรือมีรอยร้าวเด็ดขาด เท่านี้ก็ช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋า และสถานะทางการเงินให้มีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งของนำโชคทางด้านการเงินทั้งเจ็ดอย่างที่ทางเราอยากจะแนะนำให้พกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ โดยเฉพาะใครที่อยากจะเสริมดวงทางด้านการเงิน ให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรืออยากให้สถานะทางการเงิน ราบรื่นไม่ติดขัดก็ลองทำตามดูนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่า การที่เราอยากมีเงินใช้ มีเงินเก็บแค่พกของดีของเด็ดติดตัว อย่างเดียวคงไม่ได้ผล แต่ตัวของเราเองก็ต้องขยันทำงาน ขยันเก็บเงิน และประหยัดอดออมไว้ด้วยเช่นกัน แบบนี้มันจะช่วยส่งเสริมทางด้านการเงิน ให้เรามีเงินเก็บเงินใช้ ไม่ติดขัด สมใจได้ในระยะยาวครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ทางเราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยครับ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือได้ว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันครับ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ แล้วก็อย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้รับฟังกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ